กิจกรรม Leader in me กล่องความเป็นผู้นำ Leadership Box อุปนิสัยที่ หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง Be Proactive
ของครูพลอยอ่าครูพลอยกับครูเอ็มเนี่ยได้เตรียมกล่องหรือว่าขวดโหลแต่วันนี้ของเรามันเป็น Leadership Box เนาะครูพลอยกับครูเอ็มก็เตรียมกล่องและเขียนคำถามเกี่ยวกับความเป็นผู้นำลงบนกระดาษอ่าคำถามที่หนึ่งวันนี้ฉันช่วยเหลือเพื่อนอย่างไรอ่าครูพลอยก็จะหยิบคำถามออกมาอาจจะไม่เจอคำถามนี้ก็ได้นะคะ
จะสุ่มสุ่ม
จะสุ่มคำถามและวันนี้ครูพลอยให้เด็กๆจับคู่ถูกไหมลูกอ่าเด็กๆก็จะแชร์ในคู่ของตัวเองนะคะและคำถามที่สองฉันรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหน
อ่าหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครูเอ็ม
จนถึงที่โรงเรียนเลยนะครับได้หมดนะ
ใช่ค่ะต่อมาอันที่สามคำถามที่สามถ้าเห็นเพื่อนมีปัญหาฉันจะทำอย่างไรอ่าอันนี้มีสามคำถามเนาะครูเอ็ม
ครับว่าเด็กๆจะตอบยังไงใช่ไหมครับสะท้อนความคิดเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วสะท้อนความคิดอ่ะตอนนี้เด็กๆหันหน้าจับคู่
ตั้งประสานความต่าง
แต่ตอนนี้เราจะต้องคุยกันให้ครบนะคะ
และข้อสุดท้าย
ข้อก่อน
Happy Seven Sharpen the song Sharpen the song ลับเลยให้คม ลับเลยให้คม เด็กบางพิพัฒน์ฝึกฝนให้พร้อมอยู่เสมอ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณพีบุญนิยม ชื่อเล่นชื่อวินยูอยู่ชั้นป สองทับสองครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวหอมค่ะป สองทับสองค่ะ สวัสดีครับ
ลูก
วันนี้ฉันช่วยเหลือเพื่อนอย่างไรครับ
อ่าวันนี้ฉันช่วยเหลือเพื่อนอย่างไรครูเอ็มช่วยขึ้นคำถามข้างหลังให้หน่อยนะคะคำถามของน้องวินยูได้คือวันนี้ฉันช่วยเหลือเพื่อนอย่างไรอ่ะแล้ววันนี้น้องวินยูทำอย่างไรบ้างลูกช่วยเหลือเพื่อนอย่างไรบ้างคะอ่าน้องวินยูบอกว่าเป็นของสัปดาห์ที่แล้วเพราะเขาประทับใจนะคะอ่าน้องวินยูทำยังไงช่วยเหลือเพื่อนยังไงลูก
แบ่งขนมเพื่อนครับ
แบ่งขนมให้เพื่อนแล้วมีช่วยอย่างอื่นอีกไหมคะ
ช่วยยกกระเป๋าเวลา ช่วยยกกระเป๋าตอนที่เพื่อนยกไม่ไหวครับ
อ่าฝากบัญชีออมใจให้น้องวินยูเก่งมากๆเลยครูพลอยถามต่อน้องวินยูช่วยเหลือเพื่อนแล้วน้องวินยูรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกประทับใจคล้ายๆเพื่อนแหละครับ
อ่ารู้สึกประทับใจเหมือนเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนเพื่อนก็ประทับใจเราเราก็ประทับใจเพื่อนอ่ะธนิชาได้เรื่องของฉันรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวให้น้องเล่าให้เพื่อนฟังนะคะลูก
ล้างห้องน้ำค่ะ
อ่าฉันรับผิดชอบในเรื่องของการล้างห้องน้ำใช่ไหมคะหนูทำดีถ้าเต็มสิบหนูให้เท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
อ่าให้เต็มสิบเพราะอะไรลูก
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของครอบครัว
อ่าเป็นหน้าที่ของครอบครัวที่หนูต้องช่วยเหลือใช่ไหมคะเอ๊นอกจากนี้แล้วหนูยังคิดว่าตัวเองทำได้ดีมีอีกไหมคะทำอะไรคะลูก
บ้าน
อ่ารับผิดชอบในเรื่องของการทำการบ้านเก่งมากๆเลยครูพลอยถามความรู้สึกเมื่อเรารับผิดชอบเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกดีไหมลูก
ดีค่ะ
อ่ารู้สึกดีแล้วคิดว่าครอบครัวของเรารู้สึกดีกับเราไหมคะ
ดี
อ่าพ่อแม่ภาคภูมิใจที่เด็กๆรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนทั้งสองผู้นำทั้งสองของเราด้วยน่ารักจริงๆค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หนูชื่อว่าเด็กชายชีนาทีมิ่งสูงครับ หนูอยู่ป หนึ่งทับสามครับ
อ่าคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาเบญจานิธิวัฒนะค่ะ หนูอยู่ป หนึ่งทับสองค่ะ
คำถามว่าอย่างไรคะลูก
ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหน
อ่าน้องแตงกิ้วคิดว่าตัวเองเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหนคะ
ดีมากเลยครับ
อ่าดีมากเลยถ้าครูพลอยให้น้องแตงกิ้วประเมินจากสิบคะแนนหนูให้ตัวเองอยู่ระดับไหนคะลูก
สิบเต็มสิบครับ
อ่าสิบเต็มสิบทำไมน้องแตงกิ้วถึงให้ตัวเองสิบเต็มสิบคะเพราะอะไรลูก
เพราะว่า หนูทำเต็มที่แล้วครับ
อ่าเพราะว่าหนูทำเต็มที่แล้วทำอะไรบ้างหน้าที่ของตัวเองทำอะไรบ้างลูก
การทำการบ้านครับ
ทำการบ้านและทำอะไรอีกคะ
จัดตารางสอนค่ะ
อ่าจัดตารางเรียนเองทำการบ้านเองเก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้อง Thank you และน้องนิชาด้วยฝากบัญชีออมใจนะคะ เป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมอยู่เสมอ
กิจกรรมแรกเนาะ Leadership Box นะคะ ความเป็นผู้นำกล่องความเป็นผู้นำสิ่งที่หนูได้วันนี้ อันแรกคือเด็กๆได้ฝึกการคิดเชิงบวกอ่าเมื่อกี้เนาะเห็นเพื่อนทำเราแบ่งขนมให้เพื่อน เรามีความสุขเพื่อนก็มีความสุขนะคะ อันที่สองฝึกการสะท้อนตนเอง เหมือนกับที่พี่หนึ่งบอกเนาะทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าที่ไม่ได้ลงมือทำอ่ากับอันที่สามลูกสร้างพฤติกรรมความรับผิดชอบ เมื่อกี้เนาะถามว่าตัวเองรับผิดชอบได้ดีแค่ไหน ทุกคนก็จะให้คะแนนตัวเองสิบ แปด เก้า นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นการสะท้อนตัวเองว่าหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบตัวเองทำได้ดีหรือยังโอเค วันนี้กิจกรรมนี้เนาะกิจกรรมที่หนึ่งคุณครูพลอยครูเอ็มก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาพบกับกิจกรรมที่สอง สาม สี่ ห้า นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะปรบมือให้ตัวเอง ทุกคนน่ารักมาก
ลงมือทำ Habit to begin with the end in mind.